เนาะ ตั้งที่แพรตั้งหัวข้อไว้ว่า หนึ่งชั่วโมงกระชับรักใช่ไหม <laughs> หนึ่งชั่วโมงก่อนนอน กระชับความสัมพันธ์ สวัสดีค่ะทุกคนพอบอมมาแล้วมาอีกแล้วจ้า คลิปนี้ก็ยังอยู่ชุดสวยเหมือนเดิมวันนี้เบลเยียมอากาศดี <laughs> ชุดสวยคืออะไรวันนี้ไปยุดงานเนาะแพรก็อัดคลิปรัวๆแบบที่แพรไม่ต้องไปเปลี่ยนสภาอะไรเลยเพราะว่าแพรไม่ชอบแบบนั้นเนาะแพรชอบแบบ แบบนี้ <laughs> วันนี้เบลเยียมอากาศดีมากฟ้าใส แล้วก็ อากาศยี่สิบกว่าองศาทุกคนแพรก็เลยนะออกมานั่งข้างนอกคุยกันกันทุกคนดูดูอันนี้สมแพรที่เห็นที่ที่อยู่ในแซ แพรเอาออกมาใส่กระถางเอาไว้ข้างนอกแหละเพราะว่า มันเริ่มร้อนแล้วในแซมันร้อนเกินไปแพรกลัวมันตาย นั่นแหละแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องต้นไม้นะจ๊ะ วันนี้อ่าแพรจะมาคุยด้วยเรื่องมาเล่าให้ฟังแหละ ในเล่าให้ฟังเชิงตอบคำถามไป เพราะว่าอะไร เอ่อหลายคนถามแพรว่าเออแพรน่ะแต่งงานกับป๋ามากันนานๆแหละ สิบกว่าปีแหละอะไรเงี้ยเนาะ อยู่โดยด้วยกันมาสิบกว่าปีแหละ แล้วที่นี่มีเคล็ดลับอะไรเพราะว่า ทำยังไงให้รักมีรักยืนยาวอะไรอย่างงี้เนาะให้แบบ เหมือนยังจีบกันใหม่ๆอะไรเงี้ยหลายๆคนก็จะเห็นว่าเวลาไปถ่ายอัดคลิปกับป๋าก็จะแบบมุ้งมิ้งนิดนึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่เฉพาะเวลาอัดคลิปนะก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆเพราะว่าด้วยความที่แพรเป็นคนอย่างนี้ด้วยเนาะ แต่ว่าด้วยความบางคนบอกว่าถึงเราจะเป็นคนมุ้งมิ้ง <laughs> แต่เป็นคนแพรไม่ใช่คนมุ้งมิ้งนะแต่แพรเป็นคนที่ ขี้เล่นเนาะนั่นแหละเอ่อด้วยความที่อยู่ด้วยกันนานแล้วอาจจะแบบว่าอาจจะมีแบบ ลดลงบ้างอะไรเงี้ยแต่คู่แพร แพรว่ายิ่งนับวันมันก็ยิ่งเยอะเพราะว่าด้วยความที่เราเปิดใจคุยกันทุกเรื่องเนาะต่างที่แพรตั้งหัวข้อไว้ว่า หนึ่งชั่วโมงกระชับรักใช่ไหม <laughs> หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนกระชับความสัมพันธ์ ไม่ได้คิดไปถึงเรื่องอ่า เรื่องอย่างว่าอย่างเดียวเนาะเรื่องบนเตียงอย่างเดียวเนาะ แต่แพรจะมาเล่าให้ฟัง ด้วยความที่ทำให้เราแบบใกล้ชิดกันแล้วเหมือนแบบคุยกันเปิดใจคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับทุกเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องบนเตียงอย่างเดียวแล้วแพรก็ไม่ได้พูดแล้วห้องแพรก็ แพรพูดเลยว่าใครที่มาถามแพรเรื่อง อย่างงู้นอย่างงี้เรื่องแบบว่า เรื่องทางเพศอะไรอย่างงี้เนาะ แพรไม่คุยเนาะ ไม่ใช่ว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรแพรแพรไม่จับไอ้ทำคลิปเชิงแนวนั่นเด็ดขาดแต่ที่แพรมาเล่าให้ฟัง เราตั้งชื่อคลิปว่าหนึ่งชั่วโมงเอ่อ เพื่อกระชับความสัมพันธ์อะไรเงี้ย มันอาจจะคิดไปถึงเรื่องนั่นแต่ว่าไม่ใช่เนาะแพรก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง ว่าแพรเป็นคนที่เปิดใจคุยกันทุกเรื่องกับป๋าแล้วแพรก็เป็นคนที่ ก่อนจะไปถึงตอนหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะก็จะเล่าให้ฟังก่อนว่าแพรเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสังเกตแฟน สังเกตทุกวัน สังเกตว่าสมมุติว่าวันนี้เขาเลิกงานกลับมา เราเห็นหน้าเขาไม่ดีแหละ เราก็จะต้องรู้ว่าเราควรจะทำอะไรถ้าสมมุติว่าหน้าตาเขาซีเรียสเข้าบ้านอย่างเงี้ยก็แสดงว่ารู้แหละว่ามีปัญหาเรื่องงานมาหรือว่ามีอะไรไม่สบายใจแล้วเราจะไปบึ้งตึงใส่เขาอะไรเงี้ยเราก็จะต้องพยายามทำให้เขารู้สึกดีขึ้น อันนี้เป็นช็อตแรกใช่ไหมเอออาจจะแบบว่า เขาไปคุยด้วยถามเลยอะไรเงี้ยว่าเธอเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยซึ่งผู้หญิงไทยอ่ะทำได้อยู่แล้วแปลว่า บางคนเห็นแฟนหน้าตาไม่ดีเขามาคิดแล้วว่าอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ย เดี๋ยวถอยออกมาก่อนดีกว่าให้เขาอารมณ์ดี ผู้ชายบางคนมันอารมณ์มันไม่ได้ดีเองเนาะการที่เขากลับเข้ามาบ้านอ่ะเขาอยาก เขาอยากได้ความสบายใจเนาะโดยความที่เขาออกไปข้างนอกไปทำงานมา เจอกับผู้คนเยอะแยะอะไรเงี้ยเวลาเขาเข้ามาบ้านเขาจะอยากได้ความสบายใจ เราก็ต้องให้เขาในในฐานะที่เราเป็นเมียเนาะ แพรนี่จะต้องถามเลยว่าเธอเป็นอะไรเอ่อมีอะไรไหมวันนี้เป็นยังไงที่ทำงาน เพื่อ step แรก พอเรารู้แล้วว่าไม่ต้องไปซักมากแค่ถามรู้ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็รู้แหละก็จะได้มีวิธี คุยให้เขาดีขึ้นสักสัก step หนึ่งแล้วก็ปล่อยเขา นั่นแหละ ที่นี่ก็ เพื่อนบ้านแพ้ เสียงเพื่อนบ้าน <laughs> ที่นี่ก็เอ่อ พอเขาเริ่มอารมณ์ดีอะไรอย่างงี้เนาะก็ค่อยแบบปล่อยเขาเออให้เขาได้อยู่กับตัวเองให้เขาได้เปลี่ยนโหมดอะไรเงี้ยแล้วแพรเป็นคนหนึ่งที่จะ ไม่ด่าแฟนต่อหน้าอ่าต่อหน้าชาวบ้านต่อหน้าคนเนาะก็คือจะโมโหจะโกรธขนาดไหน ถ้าแบบโมโหจริงๆ เห็นแพรเป็นแบบคนแบบนี้นะแต่แพรค่อนข้างจะ ระงับอารมณ์ตัวเองได้เนาะถ้าแพรโกรธจริงๆ แพรมองหน้า แล้วแพรก็จะขึ้นไปรออยู่บนห้องเนาะ ก็คือว่าหรือว่าแพรพูดพูดเลยว่า ไปคุยกันมีมีเรื่องจะคุยด้วยอะไรเงี้ยถ้าโกรธแบบจริงๆทนไม่ไหวรอไม่ไหวแล้ว หรือว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็จะต้องอ่าระงับอารมณ์ตัวเองให้ได้ก็คือจะไม่โวยวายต่อหน้าคนไม่ทำให้แฟนอายต่อหน้าคนไม่ทำให้แฟนรู้สึกเสียเกียรติต่อหน้าคนอื่นเด็ดขาดเพราะว่าอะไร ผู้ชายอ่ะเขามีเลือดของความเป็นผู้นำเนาะถ้าเขารู้สึกว่าเมียไปข่มเขาต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าสาธารณะอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกเฟลแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดีแล้ว ผู้ชายก็คือผู้ชายเนาะแล้ววันหนึ่งเขาก็จะ เขาจะเงียบเขาก็จะ เฉยเขาก็จะไม่เปิดใจเขาก็จะความสัมพันธ์มันจะจะถอยไงทุกคนเข้าใจไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้น ไม่แพ้ไม่ทำเด็ดขาดจะไม่ด่าแฟนไม่อะไรต่อหน้าคนต่อหน้าพ่อแม่แพ้ยังไม่ทำเลย ถ้า ถ้าแพ้อดไม่ไหวจริงๆแพ้ก็จะยิ้ม <laughs> แบบนี้ <laughs> เสร็จแล้วแพ้ก็จะเออมาคุยกันอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากแพ้จะค่อนข้างควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะ ก็นั่นแหละ เสร็จแล้วมาถึงเรื่องหนึ่งชั่วโมง กระชับความสัมพันธ์อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้พูดว่าเราจะต้องทำกันทุกวันก่อนนอนอะไรอย่างงี้แต่มันเป็นโดยอัตโนมัติด้วยความที่แพรเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใจเขาอะไรเงี้ยถึงแพรจะไม่ได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยจัดบ้านเรียบร้อยอะไรขนาดนั้น แต่แพรดูแลป๋า ดูแลหัวใจดูแลความรู้สึกดูดูแลเขา ให้เขามีแรงที่จะออกไปต่อรบ สู่รบปรบมือกับคนอื่นข้างนอกอะไรเงี้ยด้วยงานเขาอะไรเงี้ยก็ลูกค้าก็ลูกน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าลูกค้าก็หลายคนหลายสไตล์เนาะ ก็นั่นแหละที่นี่แพรจะมีวิธีก็คือ บางคนอาจจะขึ้นบ้านอาบน้ำแล้วก็นอนก็คือรู้สึกง่วงนอนแล้วก็ถึงจะไปอาบน้ำแล้วก็จะไปนอนแต่แพรแพรจะรู้ว่าแพรถึงเวลานอนสมมุติว่าไปนอนสี่ทุ่ม สามทุ่มนี่แพรจะต้องอาบน้ำแพรจะขึ้นบ้านแหละ แล้วแพรกับป๋าก็จะขึ้นบ้านพร้อมกันทุกวันนะก็คือจะชวนกัน ป๋าไปไปนอนปะ แกก็จะขึ้นบ้าน หรือว่าแพรก็จะขึ้นไปแล้วแพรก็อาบน้ำก่อนพอแพรอาบน้ำเสร็จแกก็เข้ามาอาบน้ำพอดีแล้วก่อนนอนช่วงเวลานั้นไม่ใช่ว่าจะต้องมีอะไรกันทุกวันนะแต่เป็นช่วงที่เราอยู่กันสองคน โดยที่ไม่มีลูกไม่มีอะไรเรื่องบางเรื่องอ่ะพูดให้ลูกไม่อยากพูดให้ลูกได้ยินไม่อยากให้ลูกไม่เด็กน้อยบางทีก็ไม่ควรจะรับรู้อะไรเงี้ยเราก็ใช้เวลาเนี่ย คุยกันวันนี้เธอเป็นยังไงเธอเจออะไรมา เธอ นู่นนี่นั่นแล้วก็ใช้เวลาคุยกัน ทำให้มันแบบว่าเหมือนวันแรกที่เรารู้จักกันก็จะใช้เวลาช่วงเนี่ยคุยกันหยอกกันเล่นกันมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งอะไรกันไปมันทำให้เราแบบ มีพลังที่จะตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราแบบว่า ออกไปสู่กับโลกมนุษย์อีกรอบหนึ่งสู่กับเพื่อนร่วมงานอย่างแพรก็ต้องไปเจอลูกค้าที่ร้านอะไรเงี้ยแพรก็จะมีมีพลังแล้วมันรู้สึกว่าคนของเราใส่ใจกันน่ะทุกคนเข้าใจไหมไอ้ตอนแรกที่เราเจอเขาตอนเย็นแล้วเราก็เห็นแล้วไม่ดีเราก็รู้แหละรู้ปัญหาเราก็รู้ว่าเราจะควรคุยยังไง แต่พอมาถึงตอนกลางคืนก่อนจะนอนนี่เราก็จะต้องปลอบใจเขาบ้างให้กำลังใจคุยกันอะไรเงี้ย บางคนลืมไปไงเพราะว่าบางคนคิดว่ามีลูก มีลูกแล้วครอบครัวอะไรอย่างงี้แหละแต่ว่าลืมว่าผู้ชายก็ยังจะต้องการเห็นผู้ชายบางคนเข้มแข็งผู้ชายบางคนแบบว่า character แบบ ดุดุอะไรเงี้ยแต่บางทีเขาก็เขาก็มี moment ที่อยากจะมุ้งมิ้งบางคนพูดว่าโอ๊ยเมื่อก่อนแฟนพี่น่ารักมากเป็นคนแบบอ่อนหวานเป็นเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เงียบขรึมอะไรเงี้ย ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรเขาเขาบางทีเขาอาจจะไม่เปลี่ยนแต่ว่าเราอาจจะเป็นคนเปลี่ยนมันก็เลยเปลี่ยนให้เขาเป็นคนอย่างนั้นอะไรเงี้ยจากที่เขาอยากจะเล่นกับเราอะไรเงี้ยเราคิดว่าเออลูกอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยใช้เวลาเนี่ย ก่อนนอนเพื่อที่จะปรับความสัมพันธ์ในแต่ละวันให้มันเรียบให้มันแบบเคลียร์ให้มันโล่งเพราะว่า อ่าไม่ว่า ผู้ชายหรือผู้หญิงเนาะจากที่ออกจากอกพ่ออกแม่มาแล้วอย่างเงี้ย ก็จะมีครอบครัวมีสามีมีภรรยาที่จะคอยปรับความเข้าใจกันจะคอยให้กำลังใจกันเนาะอย่างเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่แต่งงานเรายังไม่มีครอบครัวเราก็จะมีพ่อมีแม่เราที่คอยให้คำปรึกษาเราอะไรเงี้ยแต่พอมันโตมันก้าวมาอีก step หนึ่งโตแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีเมียมีผัวที่คอยให้คำปรึกษา ป๋าบางวันป๋ามา ตอนคืนนะ มันจะเป็นบรรยากาศที่เงียบเงียบแล้วบรรยากาศที่เรา relax ที่สุดก่อนจะนอนคือเราพร้อมที่จะเคลียร์เคลียร์สมองตัวเองแล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่มันคุยกันรู้เรื่องมากที่สุดเป็นแบบว่า ฉันจะทำมันนี่เธอว่าดีไหมอะไรเงี้ย เวลาชั่วโมงนึงนี่มันจะผ่านไปเร็วมากถ้าเราคุยกันแบบมีความสุขอะ มัน มันมันต้องลองอะแต่แพรทำอย่างนี้ทุกวันนะไปคุยกับป๋าทุกวันบางที คุยหาเรื่องนั้นบางทีไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกวันนี้เป็นวันที่ดีมากก็เอามาเล่าให้กันฟังไงตอนนั้นน่ะว่าโอ้วันนี้เวลาวันนี้นะดีมากเลยอย่างงู้นอย่างงี้เล่าเรื่องที่ทำงานเราเล่าเรื่องที่ทำงานเขาอะไรเงี้ย คือเขารู้เราเรารู้เขาแล้วพอมันเล่ามันคุยกันแล้วมันก็ มันจะทำให้ รู้สึกแน่นแฟ้นขึ้นความสัมพันธ์มันก็แบบลึกแน่นกระชับขึ้นโดยที่ไม่ได้สนใจว่ามันกี่ปีผ่านมาแล้วที่เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีความสุขกับมันทุกวันเราคุยกันเราปรึกษาหารือกันในทุกๆเรื่อง ก็จะใช้เวลาช่วงนี้แหละ บางคนคิดว่าขึ้นบ้านอาบน้ำแล้วค่ะนอนต่างคนต่างนอนเหนื่อยมาหมดแล้วหมดวันแล้วเผื่อเวลาเนาะเผื่อเวลาเพื่อบางคนสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีพูดคุยกันก่อนเราเป็นผู้หญิงเนี่ย อ้อนเขาบ้างอะไรบ้างไปให้ชีวิตมันมีสีสันเนาะ แล้วความรักมันก็จะกลับมาอีกทีถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเรามีความสุขนะอะไรเงี้ย มันก็จะอยากทำอยากทำเรื่อยๆแล้วมันก็จะดีชีวิตมันก็จะมีความสุขทุกคนโอเคทุกคนยังไงนี่แหละแพทก็มาเล่าให้ฟังว่าแพททำอย่างเงี้ย แพทให้เกียรติเขาแพท รับฟังปัญหาของเขาได้ทุกทุกอย่างอย่าอย่าพูดว่าก็มันมันผ่านมานานแล้วสิบยี่สิบปีแล้วมันไม่มีอะไรจะหวานแล้วก็เพราะว่าเราทำอย่างนั้นเองไงเพราะคิดว่ามีลูกแล้วลูกโตแล้วลูกจะจะได้มีเห็นนู่นนี่นั่นไม่อยากทำอายลูกอะไรเงี้ยเราก็ใช้เวลาที่เราอยู่กันสองคนเนาะเพราะว่า วันที่เราอยู่กันสองคนก็มีช่วงเวลาก่อนนอนที่เราจะได้คุยกัน เราจะบอกว่าโอ้ยอายุเยอะแล้วสี่สิบห้าสิบปีแล้วแต่อย่าลืมว่าตอนที่มันรักกันใหม่ๆอ่ะ เราก็ทำ ถึงเราจะอายุน้อยแต่มันก็แค่เป็นมันก็เป็นคนคนเดิมซึ่งมันก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่งที่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ตามอายุตามอะไรของเราไปอย่างเงี้ย มันเป็นวิธีที่ได้ผลเลยแหละทุกคนใครอยากนี่ก็ ลองเอาไปทำตามแพรดู โอเคทุกคนคลิปนี้พาไปแหละไปจริงๆเห็นสมแบบไหมเนี่ยมันจะออกมาอยู่ข้างนอกแหละตอนนี้แพรก็ยังแพรนั่งพื้นอยู่เพราะว่าแพรยังไม่ได้เอาอันนี้ออกมาจัดให้เรียบร้อยเนาะดอกมงดอกไม้แพรก็ปลูกมาแล้วแพรจะให้ดู ไหนแพรปลูกแล้ว โอเคทุกคนไปแล้วเดี๋ยวจ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรหนึ่งนะจ๊ะใครไม่ชอบก็ผ่านไปโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ